สวัสดีครับ คลิปนี้สอนเรื่องการสร้างภาพด้วยการจุดสีนะครับ งานชิ้นนี้นะครับเราใช้สีชอล์คน้ำมันนะครับ ในการสร้างภาพ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องร่างภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าเราจะวาดภาพอะไรนะครับ ภาพนี้ก็เดี๋ยวขอนำเสนอเป็นภาพของผลไม้แล้วกันนะครับ เป็นผลไม้นะครับ เป็นทรงกลมทรงรีนะครับ ง่ายๆนะครับครับ เมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจุดนะครับ จุดสีนะครับ เราก็หยิบสีที่เราต้องการนะครับ ก็มากดลงไปนะครับ กดลงไปหรือกระแทกลงไปบนกระดาษนะครับ บนภาพที่เราต้องการจะให้มันเกิดเป็นภาพเป็นชิ้นงานขึ้นมานะครับ เรายิ่งจุดถี่เท่าไหร่ภาพก็จะยิ่งชัดนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าให้น้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการลง น้ำหนักเงาพื้นหน้าพื้นหลังนะครับ ครับสำหรับช่วงที่เป็นเงานะครับ เราก็คือเพิ่มการเพิ่มน้ำหนักนะครับ เราก็ ใช้สีที่เข้มแล้วก็การเพิ่มน้ำหนักจุดซ้ำๆไปใน บริเวณที่เราต้องการให้เกิดน้ำหนัก นะครับ เกิดเงานะครับ คือจุดซ้ำๆไป คือมีความถี่ขึ้นนะครับ น้ำหนักก็จะมากขึ้น นะครับ สำหรับพื้นหลังนี่เราก็ไม่ต้องจุด มากนะครับ เราก็เอาแค่ เป็นห่างๆกันนิดนึงนะครับ เป็นแค่ฉากของ ของของ ผลไม้นะครับ ครับเมื่อเราจุดได้ครบนะครับ ครบแล้วก็ภาพออกมาสมบูรณ์ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ พอนะครับ ต้องรู้จักเพียงพอนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็สามารถเป็นนำเสนอได้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ อในการติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ